สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอายังเราเราคุยกันต่อได้แล้วเนาะอ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อ่ะรบ รบกวนจิมมี่กับทอมมี่แนะนำตัวเองหน่อยเผื่อจะได้แฟนคลับเพิ่มเติมหลังจากที่เยอะอยู่แล้วเนี่ย
ครับผมผมจิมมี่ครับ
ครับผมทอมมี่นะครับ
โอเค
อ่า
วันนี้จิมมี่ทอมมี่มาในงานนี้นะคะ เรียกว่าเป็นงานที่เราได้รวบรวมร้านค้า แล้วก็ทุกอย่างที่โด่งดังเกี่ยวกับเอเชียทั้งหลาย พี่อยากถามนิดนึงก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรม ก่อนหน้าที่จะเกิดโควิด มีไปมีไปประเทศไหนมาบ้างหรือเปล่าคะในเอเชีย
อ๋อถ้าสมมติเป็นที่เคยไปนะครับทำงานอะไรก็จะไปแบบเป็นประเทศญี่ปุ่นครับประเทศญี่ปุ่นนี่จะไปซะส่วนใหญ่เนาะ
ครับ อ่า
อ่าใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็จะไปถ่ายที่ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสไปไปแสดงซีรีส์ที่เกาหลีมาครับ
อ่า
อืมครับ
โอเค แล้วเป็นไงคะไปที่ไปเกาหลีแล้วมีความชื่นชอบอะไรบ้างหรือตอนนี้คิดถึงอะไรที่เกาหลีบ้าง
อืมถ้าสำหรับผมน่าจะตอนที่ไปถ่ายซีรีส์ใช่ไหมก็ผมรู้สึกว่าการทำงานเขาน่าจะไม่เหมือนกับประเทศไทยซะมากเลยใช่
แต่ถ้าตอนนี้ถ้าแก้คิดถึงก็เนี่ยเดี๋ยวลงไปเดินในงานก็ได้นะคะ
โอ
มีร้าน้ค้าเกาหลีต่างๆมากมายเยอะแยะเลย
เอาจริงคิดถึงมากเลยอะแล้วเราเรามาดูแบบแค่เห็นแบบเราแค่เห็นภาษาเกาหลีกับเต็นท์สีแดงอันนี้ก็แบบ
ครับ
remind ถึงเกาหลีแล้วนะ
และคิดถึงแฟนคลับด้านล่างไหมคะ
โหคิดถึงว่าเกาหลีครับผม
หวานเชียวอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ไหนๆก็บอกว่าคิดถึงเกาหลีแล้วนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ขอเสียงปรบมืออีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
คุณนัทนะคะ จากร้านดาคอบี้ที่จะขึ้นมาสอนนะคะทั้งสองหนุ่มทำนะคะ อาหารในวันนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่
สวัสดีครับ
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัท
ะ
ครับผมก็นัดนะครับมาจากอ่าร้านอาหารทัคคาบี้นะครับ ก็คือเราวันนี้เรามาเปิดบูธด้วยอยู่ข้างๆเลยนะครับชื่อร้านกาวีเอ็กนะครับครับผม by ทัคคาบี้ครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนทำอาหารหนึ่งเมนูให้กับแฟนคลับได้ทานกันเนาะ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อโอเคโอเค
ครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลยก็ได้ครับ
ได้ครับมาเลยฮะ
โอเค
ได้แนะนำเลยค่ะว่าจะทำอะไรแล้วก็
ครับผมก็เมนูวันนี้เนาะเดี๋ยวพี่แนะนำก่อนก็คือจะเป็นชูม็อกบับนะครับชูม็อกบับคืออะไรชูม็อกบับคือข้าวปั้นเกาหลีนะครับ ที่เอาไว้ทานกันในครอบครัวเป็นอาหารง่ายๆทานกันง่ายๆเนาะอ่าวัตถุดิบหลักนะครับ
ครับ
ก็จะมีเป็นข้าวนะครับ วันนี้แล้วก็สาหร่ายเกาหลีครับ มีอ่าไข่กุ้งนะครับ แล้วก็มีน้ำมันงาแล้วก็งานะครับ วันนี้ที่เราจะเอามาทำให้กับอ่าแฟนคลับได้ทานกัน ครับผม
ก็คือจะเป็นฝีมือจากทั้งสองหนุ่มแล้วก็จะมีแฟนคลับได้ทาน
ใช่เลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับเตรียมพร้อมนะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้เตรียมพร้อม เราจะเตรียมพร้อมอะไรดีอ่ะเราจะเตรียมพร้อมยาทานยาถ่ายไหม
ผมเอ มันจะมันจะถึงขั้นนั้นเหรอแต่ว่าก็กลัวอยู่นะเอาจริง
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกแค่ได้กินแฟนคลับก็ปลื้มใจแล้วอ่ะ
ๆอ๋อโอเคครับ
มาเริ่มวิธีการดีกว่าทำยังไงคะ
โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นใส่ถุงมือก่อนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวฝากไมค์พี่ไว้ก่อนไหมเดี๋ยวพี่
อ๋อได้ครับ โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอฝากไมค์ก่อนเดี๋ยววางไว้ก็ได้มั้งครับ
โอเคได้ครับ
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ
ครับขั้นตอนแรกนะครับก็เดี๋ยวพี่จะให้เอาตัวข้าวนะครับใส่ลงไปในชามผสมก่อนเนาะ
อย่างนั้นก่อนไปถึงตัวข้าวบอกก่อนได้ไหมคะว่าสำหรับองค์ประกอบมีอะไรบ้าง
อ่าอย่างที่แนะนำไปเมื่อกี้เลยครับมีตัวข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีเป็นสาหร่ายเกาหลีครับมีไข่กุ้งนะครับน้ำมันงาแล้วก็งาขาวครับ
จ้ะ ค่ะ อ๋อ โอเคนะคะ
ใช่จะมีประมาณสี่องค์ประกอบหลักๆสำหรับเมนูวันนี้
ซึ่งก็สามารถเอาไปทำที่บ้านได้ง่ายๆ
ใช่ครับทำที่บ้านทานง่ายๆในครอบครัวได้เลย
ใช่แต่ว่าวันนี้ความพิเศษก็คือต้องมีสองหนุ่มทำจะอร่อยขึ้น
อร่อยแน่นอนครับ <laughs> เดี๋ยวแฟนคลับรอทานได้เลยนะครับวันนี้
อ่ะ มาค่ะ จะมาดูว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีได้ทานดีกว่าเพราะว่าจำนวนมีไม่เยอะแต่คนอื่นก็ไม่ต้องห่วงนะคะจะได้กินกันทั่วหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะมาสองหนุ่มเตรียมพร้อมมากค่ะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เตรียมตัวจะไปต่อยมวยหรือว่าเตรียมตัวจะทำจูมอกบับนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรา
ขั้นตอนแรก
เตรียมข้าวนะครับใส่ลงไปในชามผสมก่อนได้เลย
ใส่ไปหมดเลยค่ะได้เลยค่ะใส่ลงไปได้เลยนะคะโอเค
โอเคพอใส่ข้าวไปแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มใส่ตัววัตถุดิบที่สองเลยเป็นน้ำมันงาครับ
น้ำมันงาใส่หมดเลยไหมคะหมดเลยนะคะ
หมดได้เลยครับหมดได้เลยครับ
ถ้าเทยังสวยเลยอะค่ะได้น้องทำอะไรก็ดีได้
<laughs> อันไหนขอขอกำลังใจให้น้องหน่อยได้ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปครับตัวส่วนผสมต่อไปนะครับเป็นตัวไข่กุ้งนะครับเทลงไปหมดได้เลย
เชื่อ นี่ขนาดยังไม่ได้ขยำนะยังเก่งขนาดนี้คือถ้าสมมติตีลังกาขึ้นมาอยู่กับน้องสองคนได้ทำแล้วอ่ะแฟนคลับข้างล่าง
โอเคครับแล้วก็
รอแป๊บนึงนะคะ
พอเสร็จแล้วนะครับใส่ตัวงาอ่าสาหร่ายเกาหลีได้เลยใช่ครับ
เชื่อว่าด้านล่างอยากจะขึ้นมาซับเหงื่อน้องๆกันเนาะอ๋อไม่ต้องให้เขาซับกันเอง
ใช่ครับแล้วก็อ่าวัตถุดิบสุดท้ายใส่เป็นงาขาวนะครับพอเราใส่วัตถุดิบครบแล้วเราก็สามารถขยำคลุกคลุกได้เลย
ยังไงยังไงเผื่อให้เพื่อนข้างๆด้วยนะคะอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าชอบทานงาดำงาขาวเองหรือเปล่านะคะอ่ะพอไหมคะ
แล้วก็คลุกได้เลยครับ
คลุกได้เลยค่ะ
ใช้มือคลุกได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นกันต่อใช่ครับใช่ครับใช้มือได้เลย
ไหนลองคลุกในถ้วยเดียวกันก่อนไหมคะช่วยกันคลุกในถ้วยเดียวกันไหมคะช้อนเลยนะเออคลุกเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพอเราคลุกพอมันเข้ากันแล้วครับเราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆพอดีคำครับสามารถปั้นแล้วก็วางไว้ในในจานด้านหน้าก่อนเลยก็ได้
ปั้นเป็นรูปอื่นได้ไหมคะปั้นแบบเป็นรูปหัวใจ
จะปั้นเป็นรูปหัวใจก็ได้ครับ
ก็ได้
อันนี้อันนี้เดี๋ยวให้น้องโชว์ skill รูปหัวใจสักสักรูปหนึ่งได้ไหมครับ จิมอ่าอ่าน้องน้องน้องบอกได้แล้วนะครับ
ตอนนี้น้องดูมีความแบบ ตั้งใจมากในการที่จะแบบคลุกข้าว
ตอนนี้ ตอนนี้น้องทำเก่งกว่าผมอีกนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะเรียกว่า น้องมีความทำให้เห็นเลยว่าเป็นคนตั้งใจมากตอนนี้หน้าจิ้มถ้วยข้าวจิ้มได้แล้วนะคะตอนนี้
โอเคเข้าพอเข้าที่แล้วเราปั้นเป็นลูกๆได้เลยครับ ใช่ครับปั้นเป็นลูกๆได้เลย
ปั้นได้เลยครับ
ใช่ครับ
หนูจะปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ลูก
เป็นรูปพอดีคำพอดีคำได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วค่อยใส่ลงในถ้วยใช่ไหมคะ
ของของจิมมี่ก็จะคำใหญ่นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวลูกใหญ่ไป เอาแบบเล็กๆน่ารักจะได้แบ่งแฟนคลับหลายคน
ใช่เลยครับใช่เลยอันนี้อันนี้อันนี้คือ สวยมากครับสวยมาก
นี่คือแบบทำเป็นตั้งแต่เกิด
แต่ใครใครใครได้ใครได้ก้อนนี้ก็จะต้องอ้าปากกว้างนิดนึงนะครับ มันดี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 ก้อนกำลังสวยเลยครับ
อันนี้ อ่ะ งั้นขออนุญาตเตรียมถ้วยไปให้นะคะ จะมาดูดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้ฝีมือของจิมมี่กับทอมมี่ไปนะคะ จิมมี่กับทอมมี่จะแบ่งข้าวยังไงก็ได้ลูกแต่ว่าหนูมีทั้งหมดเจ็ดถ้วย แบ่งยังไงก็ได้ที่ไม่กดดันแต่หนูต้องแบ่งให้ได้เจ็ดถ้วยตรงนี้ คิดว่ากินแค่จริงๆแค่กินแค่ครึ่งเดียวก็อิ่มแล้วเนาะอิ่มอกอิ่มใจเนาะอ่ะ อันนี้คือ ในอนาคตสามารถเปิดร้านเองได้แล้วนะคะ
แต่แต่แต่เอาดีทางด้านการแสดงดีกว่านะครับอย่าอย่าเปิดร้านแข่งกับพี่เลย
ใช่แต่เห็นบอกว่าไปมีผลงานที่เกาหลีมาทั้งสองคนเลยไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยนะคะตรงนี้ ไม่เคยเห็นหน้าสองคนนี้มาก่อนพอเจอข้างๆหน้าหวานมากเลยใช่ไหมคะ ทำอะไรก็น่ารักไปหมดแหละตอนนี้
นี่นี่นี่เป็นครั้งแรกที่เจอน้องเหมือนกันนะครับยืนยืนข้างๆก็แอบเขินเหมือนกันนะเนี่ย ติดติดภาพ เอ็น ซี มากเลยตอนนี้
แต่ไม่ใช่อะไรนะตอนนี้ที่จิมมี่กับทอมมี่เงียบลงไปเนี่ยเพราะทำยังไงไม่รู้พยายามแบ่งให้ได้เจ็ดถ้วย ดูมีความเครียด เขาตั้งใจมากอ่ะคือให้กลมที่สุดเท่าที่จะทำได้อ่ะ ใครได้ ปั้นสวยมาก อยากจะให้เห็นฝีมือมากปั้นสวยจริง ตอนนี้เขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันอยู่สองคนไม่รู้คุณอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีอย่างที่บอกว่าเจ็ดท่านจะได้ทานนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังมีสิบสี่ท่าน แต่ว่าคนที่ไม่ได้ เราจะมีจากทางร้านนะคะ ให้กับทุกท่านด้วยนะคะ อย่างน้อยแค่เห็นหน้าน้องก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วเนาะ อาจจะไม่ได้ทานฝีมือน้องกันครบทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ได้รับไปนะคะ ยังไงรบกวนเราจะให้ทุกท่านเนี่ยไปทานตรงจุดรับประทานอาหารนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องถอดแมสนิดนึงค่ะ
ดูท่าดิ นอนมาก เอ็นดูมาก
ปกติเคยทำกับข้าวมาก่อนไหมคะ
เป็นบ้างครับ แค่นิดหน่อยอะ
ทำอะไรอร่อย
ต้มมาม่า
ไข่เจียวครับ
อ้าวเขาบอกไข่เจียวเขาบอกมาม่า ส่วนบ้านนู้นพี่นัทสัมภาษณ์น้องบ้าง
โอเค เมื่อกี้เขาถามไปแล้วว่าปกติทำอาหารไหมปกติเราทำอาหารไหมครับ
อ๋อก็ทำบ้างครับ
เมเมนูอะไรเด็ดครับ
อ๋อไข่เจียวครับ
เมนูเดียวกันเลยเห็นไหม
แสดงว่าเขาทำบ้านเดียวกัน แน่ๆเลย
โอเค น้องทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะช่วยกันทำแล้วกันบ้านเนี้ย ช่วยกันขยำก่อน อันนี้เหมือนเริ่มเหมือนเหมือนทอมมี่จะเริ่มนวดให้จิมมี่แล้ว เดี๋ยวจะมีผู้โชคดีได้ทานนะคะ เดี๋ยวทั้งสองคนจะลงไปแจกให้ด้านล่างนะคะ แต่ว่าตอนแจกยังไงระวังในเรื่องของระยะห่างด้วยนะคะเด็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะถ่ายรูปเก็บภาพประทับใจเดี๋ยวถ่ายได้เลยนะคะบนเวที ส่วนตอนนี้สองหนุ่มเขาดูตั้งใจกันมาก ดูจริงจังมาก ได้ไหมคะ ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว อันนี้จูบอกบับออกแนวเป็นค็อกเทลแล้วยังไงไม่รู้เมื่อกี้ อ่า แล้วปกติอาหารเกาหลีที่ชื่นชอบ หนูชอบทานอะไรอะลูก ถ้าเป็นอาหารเกาหลีที่ชอบ
อาหารเกาหลีที่ชอบเหรอครับก็จริงๆชอบต็อกเลย ต็อกบกกีที่ตอนไปเกาหลีก็มันมีมันจะมีแป้งสองชนิดครับต็อกอะก็จะมีแป้งเป็น เป็นข้าวกับ
ขอบคุณมาก อันนี้บอกข้าวที่เป็นข้าว อีกคนหนึ่งแป้งที่เป็นแป้ง เลิศ ตอบได้ดี โอเค อ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ เจ็ดถ้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ เสร็จแล้วเนาะ ถอดถุงมือได้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ถอดได้เลยครับ พลิกออกมาได้เลยครับ โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ เก่งไหมคะ ปั้นข้าวก็เก่งแล้วตอนนี้ อ่ะเดี๋ยว จะให้จิมมี่กับทอมมี่เป็นคนลงไปแจกใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูว่า จะมีผู้โชคดีท่านไหน แต่ว่าตอนที่นำไปรับประทานนะคะ เดี๋ยวจะไปอยู่ที่จุดรับประทานซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าร้านดัคคบี้นะคะ โอเค อ่ะ ลงไปด้านล่างเลยใช่ไหมคะ โอเคเชิญค่ะ
ได้ครับ
มุมไหนก็ได้ลูก
โอ้เดี๋ยวนะ
แล้วก็พอรับไปแล้ว
ใครอยากทานไหมฮะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ยตอนนี้
อ๋อ
ล
ก็
อันนี้รบกวนรับจากสองหนุ่มไปแล้วไปทานตรงบริเวณบ้านเอ่อตรงบ้านแม่นาคนะคะ
ตรงไหนมีใครอยากได้บ้างอ่ะยกมือได้ไหมอ่ะหนูแล้วมันแบบมันมีแค่เจ็ดอันเองอ่ะ เราเอาเอาเราเอาเม็ดข้าวไปแบ่งกันไหม คนละเม็ดก็น่าจะพอนะตอนนี้
คนละเม็ดน่าจะเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว ครับผม ไหนตรงไหนคนหนึ่งนะเอาโอเคโอเคโอเค
อาแจกได้เลยนะคะ
ตรงนี้แล้วกันนะจริงๆแบ่งกินกับคนข้างๆได้ไหมอะ
ได้ไหมคะ
เออเอามา
ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้าใครบอกว่าอยากจะทานจริงๆก็สามารถไปที่ร้านได้ใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่เลยครับนี่ครับเรามีบูธอยู่ด้านข้างนี้เลยเป็นฮักอ่ากาบี้เอ็กบายฮักคาบี้นะครับ
ลองลองกินดูไหมครับ จิมมี่จิมมี่
เรามีอาหารเกาหลีหลากหลายนะครับมีทั้งตัวคิมบับนะครับมีทั้งต็อกบกกี้นะครับออหมกแถมพิเศษมากๆเลยคิมบับวันนี้เราในราคา
ครับ อะไรนะ เอ้ยหมดแล้วเหรอ
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โหร้านนู้นขายดีจังเลยอ่ะ ได้เลยครับได้เลยนะอันนี้คน
แล้วทำไม
คนละอันนะครับโอ้สองคนเลย
บ้าน จิมมี่แจกเร็วเหลือเกิน
เราไม่รู้ เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วว่า โอ้โหเดี๋ยวนะแต่ว่ามีจากจากทางร้านมาอีกครับ
อาแจกต่อกันได้เลยนะคะ
ขอให้ตรงนี้ก่อนนะครับนะครับ อ่าโอเคมีจากทางร้าน
พี่เชื่อว่า แฟนคลับได้ไปแล้วก็คงไม่ทาน อาจจะเอาเก็บกลับบ้านไปเลยใช่ไหม ฉันชอบ inner เธอมากเลยอ่ะ จริง inner มาดีมาก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอีกเจ็ดวันถ่ายกลับมาให้ดูด้วยนะว่ายังไม่ได้กิน
ได้เลยได้เลยได้เลย
น้องบอกว่าน้องจะไม่กินแล้วจะเก็บไว้เป็นฝีมือ
ได้ครับคุณครับ ครับ
น่ารัก เผื่อแผ่ทุกคน
หมดแล้วว่า
หมดไหมคะ
ใครยังใครไม่ได้เสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรนะคะ แค่ได้ถ่ายรูปน้องใกล้ๆก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วเนาะ มา ยังไงอย่างที่บอกนะคะ ว่าเดี๋ยวยังไงรบกวนไปทานตรงบ้านแม่นาคนะคะ แล้ว ก็รบกวนเว้นระยะห่างให้น้องด้วยนะคะ เรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเชิญสองหนุ่มกลับมาบนเวทีก่อน
ไม่หรอก
มา เดี๋ยวเชิญสองหนุ่มกลับมาบนเวทีก่อนนะคะ
ผมโฟกัสไม่ได้ อร่อยเท่าคนทำไหม
อ่ะ ก่อนที่จะสัมภาษณ์สองหนุ่ม ยังไงตอนนี้ให้คุณนัทฝากร้านแล้วก็บอกโปรโมชั่นนิดนึงค่ะ
โอเคครับ ก็สำหรับร้านอ่ากาวีเอ็ก by ทัคบี้นะครับ เราอยู่ด้านข้างนี้เลย เมนูที่น้องชอบก็มีต๊อกบกกี้อย่าลืมแวะไปทานนะครับ แล้วก็จะมีตัวคิมบับด้วยนะครับ คิมบับเหลือราคา เก้าสิบเก้า บาทจากปกติ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ยังไงแวะมาชมที่งานกันก่อนได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ อยากทานเป็นจูมอกบับที่น้องทำกันเมื่อกี้นี้ แนะนำไปทานที่ร้านอาหารทัคบี้ได้นะครับ ทุกสาขาเลย ครับผม
โอเค งั้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัทด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ มาเพราะฉะนั้นตอนนี้รบกวนสองหนุ่มด้านหน้านิดนึงค่ะจะได้ถ่ายรูปกันใกล้ๆเนาะ
อ่าได้ครับ เอาใกล้ขนาดไหนดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวพอพูดว่าถ่ายรูปปุ๊บ ยกขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยอ่ะ อ่ะ มา พี่มีคำถามประมาณร้อยคำถามคำถาม
ร้อยคำถาม
ร้อยคำถาม
อุ้ยดีนะนึกว่าร้อยห้าสิบวันนี้
เดี๋ยวโอ้กะว่าให้อยู่กับแฟนคลับนานๆไปเลยเนาะ
อ่า
อ่ะ พี่มีคำถามไหนๆวันนี้เนี่ยเราอยู่ในงานที่ได้รวบรวมเกี่ยวกับประเทศต่างๆในเอเชีย พี่ถามนิดนึงว่าปกติถ้าไม่ติดโควิด ในวันพักผ่อนชอบไปไหนกันคะ ตอบทีละท่านก็ได้ หรือจะตอบว่าไปด้วยกันก็ได้
ถ้าเกิดว่าไม่ติดโควิดใช่ไหมครับเราจะไปพักผ่อนที่ไหน
ใช่ อืม
คิดออกยัง
พี่ออกยัง
พักผ่อนเหรอจริงๆทอมแบบทอมเป็นคนชอบเที่ยวเขาอะฮะก็จะแบบใช่ก็จะไปแบบ
ใช่ ชอบเที่ยวเขา
ไปเสพบรรยากไปเสพบรรยากาศอะไรเงี้ยเขาใหญ่
ชอบ ชอบเที่ยวเขาแล้วชอบอยู่กับเขาไหม
อ่ะเขาเขาไหน
เออ
ไม่ชอบอยู่กับเขาครับชอบอยู่กับคุณ
ได้ ได้ อันนี้ได้ อืม อ่ะ แล้วยังไงหนูชอบไปไหนลูกวันนี้เขาชอบไปเขาละ
อ่าเออโอ้ยยังเขินอยู่เลยโทษที
เอายังก่อนเอาพี่เชื่อว่าส่วนจริง
สำหรับผมผมชอบทะเลแล้วกันครับผมชอบชอบที่บ้านเกิดก็คือที่ระยอง
อ่า
ใช่แล้วก็
ระยองอะไรอร่อย ให้ขายของ
อะไรอร่อยเหรอครับ
ใช่
อะไรนะฮะจิมมี่ก็ได้ครับ ไม่แต่มีคน
ก็ได้จิมมี่เอา
คือจริงๆเราไม่เคยรู้สึกว่าเหมือนกับว่าพอเราอยู่ที่ระยองมานานแล้วใช่ไหมครับเราก็เหมือนแบบเราเห็นทะเลจนเรารู้สึกว่าเออเราเราทำมันธรรมดาสำหรับเราแล้วอะ
ค่ะ
แต่มีอยู่วันหนึ่งที่แบบที่แบบว่ามีคนเขามาหาเราแล้วก็เออมันทำให้มันทำให้อยู่ๆทะเลที่ธรรมดากลายเป็นพิเศษไปเลย
คน คนคนนั้นเดาไม่ออกเลยว่าใครอ่ะ
คนนั้นใคร
คนคนนั้นคือใครอ่ะ
ใคร คุณทอมมี่ครับจริงๆอันนี้จริงๆแล้ววัน
เดาไม่ออกเลยเนาะ
แล้ววันนั้นก็คือไปนั่งไปนั่งอยู่ที่ริมทะเลกันแบบ feel ดีมากนะวันนั้น
มันชิลไงนะแบบว่า
ใช่
ผมว่าตอนนั้นมันเราไม่ได้เจอกันนานนะฮะแล้วก็ไปไปที่ทะเลก็แบบ เหมือนเป็นเจ้าบ้านเนาะแล้วก็แบบเขาก็พาไปเที่ยวไปนั่งชิลอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบบรรยากาศมันดีมากๆจริง
แป๊บนึงนะไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยอะเขาสวีทกันอยู่สองคนอะเขาคุยกันมุ้งมิ้งมุ้งอยู่สองคนเลยอะอะซึ่งคนหนึ่งชอบเขาคนหนึ่งก็ชอบที่บ้านเกิดก็คือที่ระยองเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถามต่อละกันว่าถ้าสมมติว่าเราพูดถึงไกลออกไปนิดนึงในส่วนของเอเชียถ้าหนูได้กลับไปญี่ปุ่นหรือที่ไปเกาหลี
ครับ อืม
activity ที่ไปทำที่นั่นน่ะชอบทำอะไรอย่างพี่นะสมมติถ้าพี่ไปได้ไปกลับไปญี่ปุ่นไปเกาหลีพี่จะชอบถ่ายรูปเออแบบนี้อย่างเราสองคนชอบทำอะไรบ้างถ้าไปต่างประเทศ
ถ่ายรูป
ผมว่าจริงๆการไป การไปต่างประเทศอะมัน ผมเป็นคนชอบกินนะฮะ
อ่า
ชอบไปตระเวนกินแบบ สิ่งต่างๆที่แบบที่ประเทศเขาอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าแบบอาหารมันก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกับสิ่งที่เราเคยกินนะฮะสมมติแบบมันเป็นอาหารประเภทเดียวกัน
อืม
แต่ละเมืองมันก็จะมีรสชาติของของของตัวอาหารนะฮะที่ไม่เหมือนกันครับบาง
อืม
บางเมืองแบบว่า แบบรู้สึก
มันจะมี
เข้ม
มันจะมี character ที่แตกต่างกันในแต่ละเมืองใช่ไหมโอเคแล้วจิมมี่อะคะชอบทำอะไรถ้าไปเมืองนอก
ใช่ใช่ครับ
ผมผมว่าคุณเป็นนักชิมได้เลยนะครับเนี่ย เออเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าฟังที่เขาพูดมาดีๆนี่คือแบบเขาลงลึกเรื่องรสชาติอาหารมากเลยนะใช่
ใช่เขา in detail แต่จะถ้าถ้าจะอร่อยกว่านะก็คือว่าก็ต้องไปกินด้วยกัน
อ่ามีเพื่อนมัน
เออ
อร่อยกว่าอยู่แล้วครับอ่า
อ่าถูก
ถ้าสำหรับผมผม ผมว่าผมก็เป็นสายเดียวสายเดียวกันใช่ก็คือ
ก็คือสายละสายทาน
สายสายใช่ครับรับประทาน
โอเค
ก็เราเราชอบความแตกต่างของวัฒนธรรมเวลาแบบที่ประเทศนี้ก็จะมีวิธีการปรุงหรืออาหารหลักๆของเขาได้เป็นแบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างเกาหลีกับญี่ปุ่นเราอาจจะเห็นว่าจริงๆแล้วคล้ายกัน
จ้ะ
แต่จริงๆก็มีความแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับก็เราก็ชอบที่จะไปเปิดประสบการณ์ด้วยการแบบการกินเออเพราะเราถือว่ามันเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของประเทศแต่ละประเทศเนาะ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นค่ะเรียกว่าอันนี้เนี่ยเป็นคำถามท้ายๆแล้วละกันนะคะสำหรับงานในวันนี้พี่อยากให้เราสองคนเนี่ยแนะนำหน่อยว่าแฟนคลับเนี่ยควรลงไปทำอะไรบ้างสำหรับงานกิจกรรมบริเวณด้านล่าง
อ๋อแฟนคลับอะไรนะฮะขอที
ด้านล่างค่ะแบบว่าอยากแนะนำให้เขาไปเดินตรงโซนไหนบ้าง
อ๋อจริงๆแบบว่าผมจะบอกว่าทุกๆคนที่มาที่นี่นะฮะมีอาหารหลากหลายให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือจริงๆมันมีอาหารหลากหลายประเทศนะฮะคือเอามารวมอยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วนะคือสามารถเลือกซื้อได้เลยเราเราแค่มาที่นี่แล้วแบบเราสามารถเหมือนบินไปต่างประเทศเพื่อไปกินแบบของต่างชาติ
ครับ อ่า
สถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยฮะก็แบบอยากให้เดินดูนะครับมีมีสิ่งให้เลือกแบบเยอะมากๆเลย
แล้วเท่าที่ดูนี่นอกจากอาหารนี่ยังมีเป็นเครื่องประดับเอยหรือว่าเป็นเสื้อผ้านะครับที่มาจากอินเดียด้วยก็มีนะครับ
เสื้อผ้าเอ่ย
อ่า
ก็คือรวมแบบว่าทั้ง ภูมิภาคเอเชียเนี่ยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับก็จริงๆถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังเป็นโควิดแล้วเราแบบไปนู่นไปนี่ไม่ได้มันมีความอึดอัดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าที่นี่ก็ก็ดูแบบให้ feel นั้นเหมือนกันนะอย่างที่ผมบอกไปคือที่เกาหลีอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเต็นท์สีแดงแค่เห็นภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะใช่ไหมฮะโอ้พยักหน้าดีมากเลยครับผมขอบคุณที่เข้าใจกันเนี่ยแค่นี้ก็แบบว่ารู้สึกว่าเหมือนได้มาเที่ยวแล้วอะอืม
ขายของได้ดีมากทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นอ่ะไหนๆขายของให้พี่แล้ว พี่ให้ตัวเองขายผลงานตัวเองบ้าง ตอนนี้มีผลงานอะไรอยากจะฝากแฟนคลับท่านที่เรียกว่าอยู่กันมาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็เผื่อจะมีแฟนคลับใหม่ๆบ้าง แนะนำผลงานนิดนึงค่ะ
ครับผมตอนนี้นะฮะก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันมานานมากนะครับก็คือเรื่องพี่เจตคนกลางนะครับผมแล้วก็หลังจากพี่เจตคนกลางเนี่ยเราก็จะมีซีรีส์ร่วมกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ เรื่องหนึ่งมีชื่อย่อว่า พี เอส นะครับ
ก็ยัง
ก็
ยังไม่บอกชื่อไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เป็นแฮชแท็กซีรีส์ในความลับนะฮะ แล้วก็เขาให้เปิดชื่อนักแสดงที่เล่นแล้ว
อืม
ก็มีจิมมี่ทอมมี่นะครับ มีเรโอไต แล้วก็
มี
เป็นพี่โอปี้กับ
แล้วก็พี่เอ
กับพี่เอมตามใจตุนนะฮะก็รับรองสนุกแน่นอนครับ
ครับ
อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยนะฮะ ของทอมก็ตอนนี้เป็นมีโปรเจกต์หนึ่งครับ ชื่อว่า Be My Boyfriend สอง ฮะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ก็จะปล่อยเพลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยก็จะมีเป็นซีรีส์ comedy ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายจะจบด้วยที่คอนเสิร์ต Be My Boyfriend สอง อย่าลืมซื้อบัตรแล้วมาดูกันเยอะๆด้วยนะครับ
ไม่ลืมอยู่แล้วครับแต่จริงๆผมชอบมากเลยนะที่คุณพูดมันให้ถูกแบบว่า be my boyfriend สองใช่ไหมปกติคุณจะพูดก็
ครับ
boyfriend boyfriend ผมก็ผมก็อย่างนี้ตลอดเลยแบบว่าอย่างเงี้ย
โอ้ก็ก็คุณดุผมไงว่าแบบว่า <laughs> อย่าเรียก boyfriend สอง
<laughs> ไม่อันนี้เฮ้ยเมื่อกี้ล้อเล่นนะครับใครที่ถ่ายคลิปไว้ก็ตัดไปด้วยนะฮะมันจริงๆมัน
ตัดให้เหลือแต่คำว่า boyfriend boyfriend ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับตัดตัดตัดออกไปดีกว่าครับเพราะว่ามันเป็นมุกเฉยๆใช่ไหม
อ๋อ คือเอาจริงๆนะอยู่ตรงเนี้ยมือเขามาตลอดเลยอะจริงอ่ะน่ารักไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจิมมี่และทอมมี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรบกวนจิมมี่ทอมมี่ถ่ายรูปตรง backdrop ให้พี่ปูนิดนึงนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ครับ
เชิญเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับตอนนี้ค่ะแฟนคลับสามารถเดินไปถ่ายรูปกับทั้งสองหนุ่มได้นะคะ แต่ว่ายังไงเว้นระยะ